Namaste everyone. สำหรับใครที่กำลังเครียดหมด passion นะคะ หมดกำลังใจที่จะทำอะไรนะตอนนี้ด้วยปัญหาหลากหลายที่ถาโถมเข้ามา อยากให้ลองฝึกโยคะในวันนี้ด้วยกัน เพราะว่าเราจะฝึกโยคะร่วมกับการหายใจแบบปราณายามะนะคะ เพื่อการปลุกพลังในตัวเอง ปลุกไฟในตัวเองให้ลุกโชติช่วงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็การฝึกในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นการฝึกที่ปลุกโฟกัส ปลุกกำลังใจและพลังในตัวเองได้ดีมากๆอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้ายังไงพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มฝึกวิธีการหายใจนะคะ ก่อนที่จะเริ่มฝึกโยคะในวันนี้ ให้นั่งในท่าที่สบายนะคะ หรือนั่งบนส้นเท้า จากนั้นเราจะหายใจเข้าทางจมูก หายใจให้รู้สึกลึกเข้าถึงท้องเลยค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะหายใจออกทางปาก โดยใช้วิธีการพ่นออก ยี่สิบ รอบ แบบนี้ค่ะ ยี่สิบ ที เราจะพ่นออกทางปาก ยี่สิบ ครั้งติดต่อกัน หายใจเข้าทางจมูก แล้วเราจะพ่นลมหายใจออกทางปาก ยี่สิบ ครั้งติดต่อกัน ช่วงที่เราพ่นหายใจออกทางปากเนี่ย ดึงหน้าท้องนะคะ ดึงสะดือให้เข้าไปด้านในเหมือนท้องเราถูกดึงเข้าไปอะค่ะ และถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปปลุกไฟในตัวเองกันเลยค่ะ เริ่มที่ยืนที่ด้านบนของเสื่อ เราจะวอร์มร่างกายกันด้วยสุริยะนมัสการบี ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นฟ้า งอเข่าเป็น chair pose หายใจออกพับลำตัวลงนะคะ standing forward bend หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทาง หายใจออกก้าวเท้าทั้งสองข้างไปทางด้านหลัง High plank จาตุรังกา upward facing dog หายใจเข้าและหายใจออกกลับไปที่ downward facing dog ก้าวเท้าซ้ายมาทางด้านหน้า ยกมือทั้งสองข้างขึ้นเข้าสู่ warrior one จากนั้นค่อยๆวางมือทั้งสองข้างลงกับพื้น ก้าวกลับไปที่ด้านหลัง จาตุรังกา upward facing dog และ downward facing dog จากนั้นค่อยๆก้าวเท้าขวายาวๆไปทางด้านหน้า วางส้นหลังลงงอเข่าหน้าขึ้นสู่ warrior one อีกหนึ่งรอบ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆคลายท่าด้วยการวางมือทั้งสองข้างลงกับพื้น step มาที่ด้านหลัง จาตุรังกา upward facing dog หายใจเข้า และหายใจออก downward facing dog พักอยู่ในท่า down dog สักครู่ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ โอเคค่ะ เราจะค่อยๆ ก้าวไปที่ด้านบนของเสื่อ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นเล็กน้อยค่ะ หายใจออกพับตัวลง หายใจเข้ากลับไปที่ chair pose ยกมือขึ้นงอเข่า หายใจออก และหายใจเข้ายืดเข่าทั้งสองข้าง ยืนขึ้น หายใจออกพนมมือ เราจะต่อกันเลยนะคะ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกพับตัวลง standing forward bend หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นเล็กน้อย หายใจออกก้าวไปที่ด้านหลัง high plank จตุรังกา หายใจเข้า upward facing dog และหายใจออก downward facing dog เราจะค่อยๆยื่นลำตัวกลับไปที่ High Plank และทำการหายใจแบบที่เราฝึกในตอนแรก หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกกลับไปที่ Down Dog เราจะทำการหายใจแบบนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ กลับมาที่ High Plank หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก ยี่สิบ รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ ไปที่จตุรังกา Upward Facing Dog และ Downward Facing Dog ค่อยๆยกขาขวาขึ้นฟ้าสู่ Down Dog ขาเดียว งอเข่า และเราจะค่อยๆ เคลื่อนตัวมาที่ High Plank โดยเข่ามาแตะ ที่ข้อศอกสลับกันซ้ายขวา ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ กลับไปที่ down dog ขาเดียว ยกขาขวาขึ้นฟ้าสูงๆเลย ยืดออกไปเลยค่ะ จากนั้นเราจะก้าวขาขวา เท้าขวาค่ะ มาที่ด้านบนของเสื่อและยกหน้าอกขึ้น ยกมือทั้งสองข้างขึ้นระดับหัวไหล่กางออกไปเลยค่ะ สู่ Warrior Two เข่าหน้างอ และเท้าหลังเราจะวางส้นลงกับพื้น จากนั้นเราจะค่อยๆวาดแขนหลังมาทางด้านหน้าเป็นวงกลม หนึ่ง สอง สาม และสี่ กลับไปที่ Warrior Two อีกรอบ จากนั้นเราจะขยับแขนไปด้านหน้าและหลังนะคะ ยี่สิบ รอบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ เราจะค่อยๆออกจาก Warrior Two ไปที่ Peaceful Warrior นะคะ ค่อยๆบิดลำตัวไปทางด้านข้าง เปิดแขนหน้าขึ้น สู่ด้านบนและแขนหลังเราจะวางพักไว้ที่ขาหลังนะคะ มองขึ้นบนเลยค่ะ รู้สึกถึงการยืดของลำตัวด้านข้าง หายใจเข้าและหายใจออกลึกๆยาวๆ เราจะค่อยๆกลับไปที่ Warrior Two ค่ะ ยืดเข่าหน้าตรง ตอนนี้เข่าทั้งสองข้างยืดตรงและเอียงตัวไปทางด้านข้างลักษณะเหมือนโดนดึงนะคะ เข้าสู่ท่า Triangle Pose แขนด้านหน้าจะวางลงกับพื้น และแขนหลังเราจะชูขึ้นฟ้าและเราหันหน้ามองฟ้าค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกรู้สึกถึงการยืดของแฮมสตริง ถ้ารู้สึกตึงมากๆ วางมือไว้ที่หน้าขาหรือเข่านะคะ ไม่ต้องวางลงพื้นก็ได้ เอาตามที่ร่างกายเราไหว จากนั้นออกจากท่าด้วยการยกลำตัวขึ้นมากลับมาที่ center ค่ะ ปลายเท้าทั้งสองข้างหันตรงมาที่ด้านข้างของเสื่อ หายใจเข้ายกมือขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆพับตัวลง เข้าสู่ท่า Wide leg standing forward bend เราสามารถพักแขนทั้งสองข้างไว้ที่พื้นนะคะ พยุงไว้ที่พื้นหรือมาจับที่ข้อเท้า เพื่อการดึงยืดให้ลึกขึ้น หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ โฟกัสที่ลมหายใจเข้าและออก ปล่อยวางทุกสิ่งอย่าง หายใจเข้า หายใจออก เราจะออกจากท่าด้วยการยกหน้าอกขึ้นนะคะ ครึ่งทาง ในขณะเดียวกันเราจะขยับเท้าทั้งสองข้างเข้ามาด้านในเล็กน้อย และย่อเข่าทั้งสองข้างลง มือทั้งสองข้างวาดขึ้นบนค่ะ อยู่ในท่าซูโม่ sumo squat เมื่อได้ balance แล้วนะคะ เราจะทำการ squat ขึ้นลง แปด ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด กลับมาค้างท่าอยู่ที่ sumo squat และต่อด้วยการหายใจที่เราฝึกไว้ หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก ยี่สิบ รอบเริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นค่อยๆยืนขึ้นค่ะ ขยับเท้าออกด้านข้างเล็กน้อย แขนทั้งสองข้างลดลงระดับหัวไหล่ ค่อยๆเปิดเท้าหลังไปทางด้านข้าง เราจะเข้าสู่ท่า Triangle Pose ในข้างที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เราจะค่อยๆยกหน้าอกขึ้นกลับมาที่ center ค่ะ ขาทั้งสองข้างยังอยู่ระดับหัวไหล่ งอเข่าหน้า กลับไปที่ Warrior Two และ Peaceful Warrior Reverse Warrior หายใจเข้ารู้สึกถึงความแข็งแรง หายใจออกรู้สึกถึงความผ่อนคลายและปล่อยวาง หายใจเข้า และหายใจออกค่อยๆกลับมาที่ Warrior Two ค่ะ จากนั้นเราจะค่อยๆวาดแขนหลังเป็นวงกลมมาทางด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ขยับไปด้านหน้าและด้านหลัง ยี่สิบ รอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เข่าหน้ายืดตรงและค่อยๆสเต็ปกลับไปที่ด้านหน้าของเสื่อ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นฟ้า หายใจออกพับตัวลงค่ะ หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นครึ่งทาง และสเต็ปไปทางด้านหลัง High Plank จาตุรังกา Upward Facing Dog และ Downward Facing Dog จากนั้นเราจะไปที่ Down Dog ขาเดียวโดยยกขาซ้ายขึ้นฟ้ายืดขึ้นไปเลยค่ะ จากนั้นงอเข่าซ้าย และดึงเข่าซ้ายลงมาที่ plank ใช้เข่าซ้ายแตะที่ศอกซ้ายขวาสลับกัน ยี่สิบ รอบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลับไปที่ plank จาตุรังกา Upward Facing Dog และ Downward Facing Dog จากนั้นค่อยๆยื่นตัวไปข้างหน้าสู่ High Plank วางศอกทั้งสองข้างลง เราจะทำการหายใจแบบที่เราฝึกตอนแรก เริ่มเลยค่ะ หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นยกสะโพกขึ้นไปที่ Dolphin Plank หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ กลับมาที่ elbow นะคะ ขึ้นมาที่ High Plank จตุรังกา Upward Facing Dog และยกสะโพกขึ้นกลับไปที่ Downward Facing Dog จากนั้นเราจะค่อยๆก้าวไปนั่งที่ด้านบนของเสื่อ เตรียมเข้าสู่ท่าโบ๊ทโพสค่ะ ยกขาทั้งสองข้างขึ้น หายใจเข้าและหายใจออก อย่าลืมโฟกัสกับลมหายใจเข้าและออก เราสามารถอยู่ในท่าด้วยการงอเข่านะคะ หรือยืดขาทั้งสองข้างตรงออกไปก็ได้ ค้างอยู่ในท่าสักครู่นะคะ ค้างไว้ค่ะ ค้างไว้ โอเคค่ะ ออกจากท่าด้วยการวางขาทั้งสองข้างลงกับพื้น ยืดตรงออกไปเลย จากนั้นหายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกพับตัวลงค่ะ ถ้ารู้สึกตึงเส้นหลังขาตึงแฮมสตริงหรือตึงที่หลังล่างใช้งอเข่าช่วยนะคะ เราสามารถงอเข่าได้ หายใจเข้าและหายใจออก จากนั้นค่อยๆยกหน้าอกขึ้น หายใจเข้า หายใจออกวางมือไว้ทางด้านหลัง ไปสู่ท่า reverse plank เป็นท่าสุดท้ายก่อนจบวิดีโอในวันนี้ค่ะ โฟกัสที่ความแข็งแรง หายใจเข้าและหายใจออก ค่อยๆวางสะโพกลง เยี่ยมมากเลยค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้น และหายใจออกค่อยๆดึงเท้าทั้งสองข้างเข้ามานั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลาย หลังจากจบการฝึกในวันนี้นะคะ ผ่อนคลายสักครู่ค่ะ และเราจะจบวิดีโอในวันนี้พร้อมๆกันด้วยการนั่งชันเข่า และค่อยๆเอนตัวลงนอนเบาๆ จากนั้นเราจะดึงเข่าทั้งสองข้างเข้ามากอด ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่ทำสิ่งดีๆให้กับร่างกายของตัวเองในวันนี้ และเราจะจบวิดีโอนี้พร้อมกันในท่าศพอาสนะ และหวังว่าวิดีโอในวันนี้นะคะ จะปลุกไฟให้กับทุกคนได้ทำตามเป้าหมายที่เราต้องการในชีวิต และสำหรับวันนี้ Namaste ขอบคุณที่ฝึกร่วมกันค่ะ